สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิดานพชำนาญนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินค่ะ ดิฉันเองได้รับมอบนโยบายจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสองที่ได้รับนโยบายมาจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในเรื่องของนโยบายเรียนดีมีความสุข ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสองได้ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจและมอบนโยบายนี้ให้กับทางด้านสถานศึกษา ซึ่งดิฉันเองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้ ได้รับมอบนโยบายและนำมาสู่การปฏิบัติ ลงสู่ตัวครู นักเรียนและผู้ปกครอง ตามกรอบนโยบายในทุกส่วน อันส่งผลให้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งและมีการมุ่งเน้นลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาถึงสี่ด้านด้วยกัน อาทิ การปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินวิทยาฐานะของครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ลดการทำเอกสาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น แก้ปัญหาหนี้สินน้อมนำหลักปรัชญาและเศรษฐกิจพอเพียง การลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครองอีก หก ด้านด้วยกัน เช่น นักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรี มีงานทำ มีระบบการศึกษาหรือแพลตฟอร์ม ที่ผ่านการเรียนรู้โดยที่ผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วก็สร้างรายได้ให้กับนักเรียนในช่วงเรียนเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีรายได้ระหว่างเรียนจบ แล้วก็มีงานทำหรือส่งต่อไปยังมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองค่ะ
โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินโดยการนำของนางสาวพนิดานพชำนาญผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินได้น้อมนำนโยบายสู่การปฏิบัติโดยเริ่มจากแนวคิดในการจัดการศึกษา การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศโดยการมุ่งส่งเสริมความเป็นเลิศให้กับผู้เรียนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีศิลปะกีฬาและด้านอื่นๆ การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งนโยบายการเรียนดีมีความสุขถือเป็นนโยบายที่ดีมีประโยชน์เพราะเมื่อทุกคนมีความสุขทั้งผู้เรียนคณะคุณครูผู้ปกครองก็จะส่งผลให้การจัดการศึกษาภายใต้กรอบนโยบายสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จค่ะโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินพร้อมแล้วสำหรับการจับมือไปด้วยกันภายใต้นโยบายการเรียนดีมีความสุขค่ะ
โรงเรียนชุมชนวัดขันเงินดำเนินการโดยเริ่มจากความสุข ซึ่งท่านผู้อำนวยการได้สร้างความสุขให้ทั้งกับผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครองค่ะ เพราะเมื่อทุกคนมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลย้อนกลับไปให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ และทางโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ได้มุ่งส่งเสริมให้กับผู้เรียนก็คือ การเรียนรู้เกิดได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ค่ะ และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษา เรียนรู้อย่างมีความสุขควบคู่กับคุณภาพ อันจะส่งผลให้ผู้เรียนทุกคน เติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปค่ะ
ค่ะน้องชายนะคะก็เรียนอยู่ที่นี่ค่ะโดยน้องเนี่ยได้ทำกิจกรรมหลายอย่างค่ะมีเข้าวงดุริยางค์แล้วก็มีเกี่ยวกับแข่งขันทักษะศิลปหัตถกรรมค่ะน้องมีความสุขค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะขึ้นแล้วก็การเรียนของน้องก็ไม่ได้เสียค่ะเพราะน้องรักษาระดับเกรดอยู่ในระดับที่ดีมาตลอดเลยค่ะเลยเห็นว่าโรงเรียนนี้ส่งเสริมเด็กนักเรียนกันอย่างทั่วทั่วด้านหลายด้านเลยค่ะ
พวกเราชาวโรงเรียนขันเงินต่างก้าวเดินด้วยความมั่นใจเหลืองแดงสดใส ก้าวไปด้านการศึกษา